เที่ยวเมืองไทยจนชีวิตพัง เมื่อชาวต่างชาติคนหนึ่งนะฮะได้โพสต์เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการเที่ยวเมืองไทยครั้งแรกของเขาในสื่อสังคมออนไลน์ ได้พบเจอกับความสนุกสนาน อาหารอร่อย จนเมื่อกลับไปอเมริกาเขาก็คิดถึงเมืองไทยมากนะฮะ จนต้องไปหาคลิปเกี่ยวกับประเทศไทยเพื่อรำลึกถึงสถานที่ที่เคยไปมาดู ชาวต่างชาติที่ได้ฟังเรื่องราวของเขาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น บางคนก็บอกว่าเที่ยวเมืองไทยจนได้พบรักที่นั่น บางคนก็บอกว่ามาเที่ยวเมืองไทยครั้งแรกก็ติดใจอาหาร จนได้เปิดร้านอาหารไทย บางคนก็บอกว่าเคยเป็นเหมือนเจ้าของกระทู้ หยิบเอารูปที่เที่ยวในประเทศไทยขึ้นมาดูบ่อยๆ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปรับฟังกันได้เลยนะฮะ ชาวต่างชาติคนนี้เล่าว่า เขาได้ใช้เวลาหนึ่งเดือนในประเทศไทย ส่วนใหญ่อยู่ที่กรุงเทพ และตอนนี้เขาก็ได้กลับบ้านในสหรัฐอเมริกาได้หกสัปดาห์แล้ว แต่ก็ยังหยุดคิดถึงประเทศไทยและความสนุกที่ได้รับไม่ได้ ตั้งแต่กลับมาถึงบ้าน ฉันได้ดูวิดีโอ YouTube ประมาณร้อยคลิป เพื่อระลึกถึงสถานที่ที่ฉันเคยไป แล้วก็หาข้อมูลวางแผนการเดินทางครั้งหน้า ฉันได้รู้จักกับเพื่อนใหม่หลายคนตอนอยู่ที่นั่น และฉันคิดถึงพวกเขามาก ฉันมั่นใจว่าฉันคิดถึงพวกเขามากกว่าที่พวกเขาคิดถึงฉัน อาหารที่นั่นสดและอร่อยมาก เมื่อเปรียบเทียบกันแล้ว ทุกอย่างในสหรัฐอเมริการสชาติแย่หมด โดยเฉพาะไก่ ไก่ที่นี่มีรสชาติเหมือนยาง เพื่อนของฉันเริ่มเบื่อที่ฉันพูดถึงประเทศไทยว่าดีแค่ไหน ฉันไม่มีเวลาและเงินที่จะกลับไปในเร็วๆนี้ แต่ฉันยังคอยดูตั๋วเครื่องบินและราคาอยู่เรื่อยๆ ฉันดูรูปที่ถ่ายมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองหมกมุ่น นี่มันทรมานจริงๆ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันเลยนะฮะ ว่าจะเข้ามาตอบกระทู้ของชาวต่างชาติรายนี้อย่างไร ความคิดเห็นแรก ครั้งแรกที่ฉันไปเมืองไทย ฉันก็ตกหลุมรักอาหารและวัฒนธรรมที่นั่นมาก ฉันจึงกลับบ้านและสร้างรถเข็นผัดไทยขึ้นมา และเริ่มทำอาหารที่มุมถนนหน้าบาร์ที่พลุกพล่านแห่งหนึ่ง สิบปีต่อมา ฉันก็เปิดร้านอาหารไทยแบบมีหน้าร้านสี่แห่ง และบาร์ค็อกเทลที่ได้แรงบันดาลใจจากไทยอีกสองแห่ง ความคิดเห็นต่อไป ความรู้สึกเหมือนกันเป๊ะเลย ฉันชอบมากที่อาหารในประเทศไทยอร่อย มีความหลากหลาย ราคาถูกกว่าในสหรัฐ พอกลับมาที่บ้าน อาหาร โดยเฉพาะผลไม้ รสชาติมันน่าเศร้าจริงๆ ฮ่าฮ่า ฉันกับสามีไปเที่ยวประเทศไทยครั้งแรกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ชอบมาก ไม่อยากกลับบ้านเลย เราตัดสินใจว่าจะกลับไปอีก ฉันจองตั๋วสำหรับเดือนพฤษภาคมปีหน้า หลังจากทริปล่องเรือถูกยกเลิก ครั้งนี้เราจะพาลูกสาวของเราไปด้วย เป็นการเดินทางต่างประเทศครั้งแรกของพวกเธอ ฉันแทบรอไม่ไหวแล้ว แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ หากคุณสามารถเปลี่ยนเที่ยวบินได้ เมษายนเป็นช่วงเวลาที่ดีกว่าที่จะไป ทั้งสองเดือนจะร้อนมาก แต่เดือนเมษายนมีเทศกาลสงกรานต์ วงเล็บ ปีใหม่ของไทย ลาว และก็กัมพูชา ซึ่งเป็นเทศกาลที่ชาวไทยทุกคนต่างเฉลิมฉลองกันมากที่สุดทุกปี เทศกาลนี้จะกินเวลา สาม วัน สิบสามถึงสิบห้า เมษายนปีหน้า ลองหาวิดีโอเกี่ยวกับเทศกาลนี้ใน YouTube ดูสิ เป็นช่วงเวลาที่สนุกที่สุดในการไปเที่ยวแน่นอน ความคิดเห็นต่อไป เข้าใจความรู้สึกเลย มันคือเรื่องของวัฒนธรรม ผู้คน และความง่ายในการใช้ชีวิตที่นั่น แถมยังสามารถหลงทางได้แบบไม่ต้องกังวลอะไร ฉันรู้สึกว่าพอกลับมาบ้าน ความคาดหวังที่ถูกยัดเยียดให้ทำให้เครียดสุดๆ ตอนนี้เลยพยายามหาสมดุลระหว่างสองที่นี้อยู่ สำหรับตอนนี้ฉันไปประเทศไทย สาม เดือนต่อปี จนกว่าภาระบางอย่างที่บ้านจะจัดการเสร็จ ตอนที่อยู่ที่นั่น ฉันมีสภาพจิตใจที่ดีที่สุด ลดน้ำหนักไปเยอะ กินอาหารที่มีสุขภาพมากๆ แต่พอกลับมาที่บ้าน กลับทำแบบเดียวกันได้ยากเหลือเกิน เหมือนกับที่คุณบอกเลย คนที่รู้จักและมิตรภาพที่สร้างไว้ในไทย เป็นสิ่งที่พิเศษมากจริงๆ ตอนนี้ฉันพูดภาษาไทยได้พอสมควร มันทำให้การอยู่ที่นั่นนานๆเป็นเรื่องสนุกและน่าจดจำมากขึ้นไปอีก ความคิดเห็นต่อไป ฉันก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกัน ฉันไม่ได้ไปเที่ยวเมืองไทยมาสองเดือนแล้ว แล้วก็ยังคงดูรูปที่นั่นทุกวัน ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะได้กลับไปอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อไป เพื่อนเอ๋ยเพื่อนรัก ทุกสิ่งที่คุณได้สัมผัสในประเทศไทย ฉันก็ได้สัมผัสมาเหมือนกัน และก็ต้องบอกเลยว่า ตอนที่กลับมาที่สหรัฐอเมริกา ฉันรู้สึกซึมเศร้าอย่างมาก และก็ร้องไห้ไปพักใหญ่ เพราะความแตกต่างมันมากมายเหลือเกิน เรามักได้ยินคนพูดว่า อเมริกาคือที่ที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก แต่ฉันบอกเลยว่ามันไม่จริงหรอก คนไทยที่ฉันได้พบเจอเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน รู้คุณค่า และขอบคุณในสิ่งที่มี ฉันมีแฟนสาวที่คบกันมาได้ประมาณสามปี และบอกเลยว่าเธอไม่มีใครเปรียบเทียบได้เลย เธอมีอารมณ์ที่สงบ นุ่มนวล ใจดี เอาใจใส่ และมีน้ำใจ ซึ่งลักษณะนิสัยแบบนี้หาได้ยากมากในผู้หญิงหลายคนในอเมริกา วงเล็บ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ แต่ผมยังไม่เจอ ยกเว้นภรรยาของผมที่จากไปแล้วประมาณหกปี ดังนั้นฉันเข้าใจในสิ่งที่คุณพูดเลย เพื่อนเอ๋ย ฉันเองก็คิดถึงประเทศไทยอย่างสุดหัวใจเหมือนกัน ถ้าคุณอยากพูดคุยเรื่องประเทศไทย หรือการผจญภัยในไทยของคุณ ผมยินดีรับฟังเสมอเพื่อนรัก ความคิดเห็นต่อไป ผมก็เคยเป็นแบบคุณ ทำทุกวิถีทางเพื่อย้ายมาอยู่ประเทศไทย ใช้เวลานานถึงสิบปี แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่แล้ว แล้วก็ยังรักที่นี่เหมือนเดิม ความคิดเห็นต่อไป ฉันก็เหมือนกัน ไปเที่ยวประเทศไทยเมื่อเดือนพฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ใช้เวลาอยู่ที่กรุงเทพ สองสาม วัน จากนั้นไปภูเก็ตหนึ่งสัปดาห์ แล้วกลับมาที่กรุงเทพอีกหนึ่งสัปดาห์ ฉันรักประเทศไทยมากๆ มันเป็นประเทศที่สวยงาม และผู้คนก็เป็นมิตรสุดๆ ฉันได้เจอคนอังกฤษเหมือนกันด้วยคนหนึ่ง ตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่ประเทศไทยแล้ว หวังว่าจะได้ไปเยี่ยมเขาปีหน้า เข้าใจเรื่องอาหารเลย ไก่ที่อังกฤษก็ไม่อร่อยเท่าที่ประเทศไทยเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อไป ฉันเข้าใจดีเลย ปี สองพันยี่สิบสี่ ฉันไปประเทศไทยมาสี่ครั้งแล้ว แล้วเที่ยวบินต่อไปก็คือมกราคม สองพันยี่สิบห้า เพื่อนๆในยุโรปก็กรอกตาเหมือนกัน เมื่อฉันเริ่มพูดถึงเรื่องอาหาร คนนี้เขาหมายถึงว่าเขาพูดถึงอาหารไทยอร่อยบ่อยนะฮะ จนเพื่อนๆชาวยุโรปของเขาต้องแสดงสีหน้าว่าอีกแล้วเหรอ ความคิดเห็นต่อไป ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ฉันเคยไปประเทศไทยหนึ่งสัปดาห์ ตอนนั้นอายุ ยี่สิบสี่ ปี เป้าหมายในชีวิตหลังจากนั้นคือการย้ายไปอยู่ประเทศไทย จนกระทั่งฉันได้ไปเซบูในฟิลิปปินส์ ตอนนี้ฉันอยู่ที่นี่มา สิบห้า ปีแล้ว แต่ฉันก็ยังคงไปเที่ยวประเทศไทยทุกปี ปกติจะอยู่ประมาณ สิบ วัน เซบูใช้ชีวิตง่ายกว่ามาก ไม่มีอุปสรรคเรื่องภาษา เพราะทุกคนพูดภาษาอังกฤษได้ เสร็จแล้วก็มีคนเข้ามาตอบ ฉันคิดว่าเซบูก็ดีนะ แต่ส่วนอื่นๆของฟิลิปปินส์ก็แทบจะเป็นกองขยะไปแล้ว ความคิดเห็นต่อไป พ่อของฉันสูญเสียเงินเก็บทั้งชีวิต บ้านในอังกฤษ ธุรกิจ รถยนต์ จากนั้นก็สูญเสียบ้านในประเทศไทย และธุรกิจที่เขามีที่นี่ไปด้วย น่าเสียดายที่เขาไม่เคยฟังและก็เรียนรู้ จนสุดท้ายเขาจบชีวิตลงด้วยการใช้ยาเกินขนาดและก็แอลกอฮอล์ ทิ้งฉันไว้กับค่ารักษาพยาบาลก้อนโต ฉันรักประเทศไทยนะ แต่ต้องจำไว้ว่าประเทศนี้สามารถกลืนกินคุณเข้าไปแล้วก็ถุยคุณออกมาได้ ถ้าคุณไม่ให้ความเคารพประเทศไทย โชคดีครับ ความคิดเห็นต่อไป เหมือนฉันเลย ตอนนี้ฉันแต่งงานแล้ว มีสุนัขสองตัว แล้วก็เป็นเจ้าของบ้าน การย้ายไปอยู่ที่อื่นเลยไม่ได้อยู่ในแผนของฉัน แต่ต้องบอกเลยว่าฉันดูรูปจากการเที่ยวประเทศไทยทุกวัน คิดถึงมันทุกวัน การเที่ยวครั้งแรกของฉันก็คือในปี สองพันสิบเจ็ด และตั้งแต่นั้นมาฉันตกหลุมรักประเทศไทยมาก ฉันกลับไปอีกสี่ครั้ง บางครั้งก็ไปประเทศอื่น เช่น อินโดนีเซียและมาเลเซียถ้ามีเวลาหลายเดือน ฉันไปคนเดียว แต่ก็รอวันที่จะพาสามีไป และให้เขาเห็นว่าประเทศไทยมันยอดเยี่ยมขนาดไหน ประเทศไทยคือสถานที่ที่ฉันไปถึง ฉันรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านจริงๆ น้ำหนักจากไหล่หายไป ยิ้มกว้างๆ ฉันรักวัฒนธรรม สภาพแวดล้อม แล้วก็แน่นอนอาหารที่นั่น มันคลองใจฉันไปหมด สิ่งเดียวที่ฉันทำได้คือกลับไปอีกครั้ง แต่ฉันทำธุรกิจของตัวเอง ดังนั้นฉันมักจะทำงานจากประเทศไทย เมื่อเจอตั๋วเครื่องบินดีๆ ความฝันของฉันก็คือเมื่ออายุมากขึ้น และธุรกิจของฉันกับธุรกิจของสามีประสบความสำเร็จ เราจะสามารถซื้อคอนโดเล็กๆที่ประเทศไทยได้ ความคิดเห็นต่อไป คนนี้เข้ามาบอกสั้นๆว่า ตอนนี้ฉันอยู่ที่ภูเก็ต ฉันกลัวที่จะต้องกลับไป ความคิดเห็นต่อไป ชีวิตฉันไม่เคยเหมือนเดิมอีกต่อไป นับตั้งแต่ฉันมาเที่ยวประเทศไทย ฉันก็มาจากสหรัฐอเมริกาเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อไป ฉันทำงานด้านซอฟต์แวร์และทำงานจากที่บ้าน เคยไปเที่ยวประเทศไทยมาแล้วสองครั้ง และฟิลิปปินส์อีกหนึ่งครั้ง ทั้งสองประเทศนี้ยอดเยี่ยมมาก ตอนนี้ในเดือนธันวาคม ฉันจะกลับไปประเทศไทยอีกครั้ง ซึ่งเป็นทริปที่สามของปี สองพันยี่สิบสี่ ตั๋วเครื่องบินก็ถูก ใช้เวลาเดินทางแค่สี่ชั่วโมง แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องวีซ่า แล้วทำไมฉันต้องไปเที่ยวที่อื่นอีกล่ะ ความคิดเห็นต่อไป รู้สึกเหมือนกันเลย ไปมาเมื่อหน้าร้อนนี้ กลับบ้านมาแล้วลืมไม่ลง สองเดือนต่อมาก็ขายคอนโดและทุกอย่างที่มี แล้วก็ย้ายไปกรุงเทพ อยู่ที่นี่มาสามวันแล้ว เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดที่ฉันเคยทำ ความคิดเห็นต่อไป เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น อย่าต่อสู้เลย การไปเที่ยวประเทศไทยเหมือนเป็นโรคร้ายแรงที่จะติดตัวคุณไปตลอดชีวิต แค่เลิกต่อต้านแล้วย้ายมาอยู่ประเทศไทยเถอะ ความคิดเห็นต่อไป พวกเรารักประเทศไทยมาก อาจจะมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยก็ว่าได้ ตอนนี้พวกเราเดินทางอยู่ในแถบอาเซียนมาเกินหนึ่งปีแล้ว แล้วก็เริ่มเป็นนักทำภาพยนตร์ พวกเราทำวิดีโอเกี่ยวกับประเทศไทย แล้วก็มีคนดูเกือบหนึ่งแสนคน ประเทศไทยคือสุดยอดจริงๆ ความคิดเห็นต่อไป ฟังพวกคุณพูดถึงประเทศไทยแล้วน่าทึ่งมาก เรื่องราวของคุณตรงใจฉันเลย ปีนี้ฉันไปประเทศไทยมาสามครั้ง ครั้งแรกคือทริป ยี่สิบเอ็ด วัน ครั้งที่สองแค่หนึ่งสัปดาห์ และตอนนี้เพิ่งกลับบ้านที่บริสเบน หลังจาก ยี่สิบ วัน พร้อมกับแผนที่จะกลับไปประเทศไทยอีกในปีหน้า ความคิดเห็นต่อไป ฉันเห็นด้วยสุดๆเลยเรื่องไก่ ฉันเพิ่งกลับมาจากทำงานในแอฟริกา เจ็ด ปี แล้วไปกินไก่ที่ร้านป๊อปอาย เนื้อไก่มีสัมผัสเหมือนยางแปลกๆ ผ่านไปไม่กี่สัปดาห์ ฉันลองซื้อไก่ย่างโรตีเซอรี่จากคอสโก้ ที่เจอสัมผัสแบบเดียวกัน น่าขยะแขยงจริงๆ อาหารในอเมริกาเหมือนเป็นพิษ และเป็นอันตรายต่อประชากรของตัวเอง นี่คือหน้าตาของไก่ย่างโรตีเซอรี่ที่เขาพูดถึงนะฮะ ความคิดเห็นต่อไป ในปี สองพันสิบเก้า ฉันก็เคยเป็นเหมือนคุณ การเดินทางต่างประเทศครั้งแรกของฉันคือการไปเที่ยวคนเดียวที่ประเทศไทย ห้าสิบห้า วัน พอกลับบ้าน ฉันทำงาน สี่ งาน ทำงานหนักที่สุดในชีวิต และ แปด เดือนหลังจากนั้น ฉันกลับมาประเทศไทยอีกครั้ง เพื่อเริ่มทริป หก เดือนรอบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มันเปลี่ยนชีวิตฉันไปเลย ตอนจบของทริปนั้นคือเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบ ฉันติดอยู่บนเกาะในประเทศไทย ตอนที่ทุกอย่างปิดตัวลงเพราะโควิด ใช้ชีวิตแบบสบายๆอยู่ สอง เดือนครึ่ง ในขณะที่ทั้งโลกกำลังวุ่นวาย และในช่วงเวลานั้น ฉันได้เจอกับผู้หญิงที่กลายเป็นภรรยาในอนาคตของฉัน พอกลับบ้าน ฉันทำงานสี่งาน และเก้าเดือนต่อมา ฉันก็กลับไปหาเธออีกครั้ง ตั้งแต่นั้นมา ฉันทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าสี่ครั้ง แต่งงานในประเทศไทยเมื่อเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้ฉันใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพเจ็ดเดือน กลับบ้านห้าเดือน ทำงานสัปดาห์ละเจ็ดสิบชั่วโมง ชีวิตดีมาก ฉันไม่มีอะไรต้องเสียใจเลย ถ้าคุณรักมันขนาดนั้นจงลงมือทำและเปลี่ยนชีวิตของคุณ ความคิดเห็นต่อไป ฉันจะย้ายไปเมืองไทยในเดือนมกราคม ฉันก็เจอเหตุการณ์แบบเดียวกัน ฉันกับสามีไปฮันนีมูนที่เมืองไทยเมื่อสิบเดือนที่แล้ว เราชอบที่นี่มาก และตัดสินใจว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงบางอย่างเพื่อที่เราจะได้มาอยู่ที่นี่ต่อ เราเป็นคู่สามีภรรยาที่อายุมากแล้ว แต่ก็ไม่แก่เกินไป และตัดสินใจว่าเรามีชีวิตเพียงครั้งเดียว และเราอยากมีความสุข ปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นนี้นะฮะ เหมือนฉันเลย ฉันไปเที่ยวช่วงส่งท้ายปีเก่าปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบสาม กับลุง ก่อนจะไปก็ไม่ได้คิดอะไรมาก นอกจากความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับประเทศใหม่ แต่ตอนนี้ไม่ถึงสองปีหลังจากนั้น ฉันก็จองทริปครั้งที่ห้า ในเดือนพฤษภาคมปีหน้าแล้ว ก่อนที่จะไปครั้งแรก หลายคนรอบตัวเตือนฉันว่า เดี๋ยวจะรู้ว่าประเทศไทยไม่เหมือนที่ไหน พอไปครั้งเดียวแล้วจะอยากไปที่นั่นอีก ตอนนั้นฉันไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว ชีวิตที่นั่นมันรู้สึกเบากว่าที่อื่นจริงๆ ฉันโตที่สวิตเซอร์แลนด์ โชคดีที่ได้เที่ยวหลายประเทศในยุโรป แล้วก็เคยอยู่บราซิลมา สองสาม ปี แต่ตอนนี้ฉันกำลังพยายามอย่างหนักเพื่อหาวิธีย้ายไปอยู่ประเทศไทยอย่างถาวร เมื่อคุณตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและมีความอดทน ทุกอย่างก็เป็นไปได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับความคิดเห็นของชาวต่างชาติในคลิปนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันได้นะฮะ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ การแปลภาษาเป็นการใช้โปรแกรมแปลภาษา อาจแปลผิดพลาด ไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้สื่อสาร ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ